โอ้โห อะไรคุณแซม คุณแซมตอนนี้ครูปอ โทรตามหาแล้วไม่ใช่เหรอ เอาพี่โดสอะไรเนี่ย ไม่ไปทำงานเหรอเนี่ย
เปล่าครับไม่ได้ไปครับ
ทำไมครับ
ล้างรถครับ
รถเป็นอะไรอ่ะ
เปลี่ยนผ้าเบรกครับ
อ๋อบีบผ้าเบรกพรุ่งนี้ก็ขับได้ปกติไหม
ฮะ
พรุ่งนี้ขับได้ปกติ
โอ้เรียบร้อยครับเข้าไม่ได้ครับตอนนี้รถคนเต็มครับ
อ๋อ แล้วผมจะเข้ายังไงตอนเนี้ย
เดินครับ
มีทางเข้าไหม
ไม่มีครับ
โอ้ยทำไม
เดินกิโลนึงนะครับบอกไว้ก่อนเดินกิโลนะครับ
โอ้ยงานงอกแล้วกู
ทางเข้าได้ไหมรู้จักทางเข้าไหม
ไม่ เดี๋ยวก็ตาม GPS
เดี๋ยวใจจะ GPS พาหลง ห้ามไปตรงนี้เด็ดขาด
แต่ไอออน
ห้ามไปตรงนี้เด็ดขาด
มันส่งมาแล้ว
ฮะ
ไอออนส่งมาแล้ว
ไม่ใช่เกิดพี่จะบอกว่าห้ามไปตรงนี้เด็ดขาดให้ไปนี้นะ
เออ
ไฟแดงที่สอง
เออ
ไฟแดงที่สองเลี้ยวขวา
เออ
พอเลี้ยวขวาค่อยกดบ้านวัดหนองคู
เออ
อย่าเพิ่งกดตอนนี้วิ่งตรงไปเจอไฟแดงที่สองค่อยกด วัดหนองคูมันจะขึ้นให้เราไปพอไปปุ๊บสังเกตนะ
เออ
เข้าไปวัดหนองคูมันจะโค้งอย่างนี้แต่เราวิ่งตรงไป
เอ อ เออ
ไอ้ตรงนี้สามแยกไม่ต้องเข้านะ GPS ให้เข้าตรงนี้
เออ
เราไม่ต้องเข้าเราวิ่งตรงไปเจอสี่แยกเราเลี้ยวขวาพอเลี้ยวขวาปุ๊บวิ่งไปเลย ชนงาน
เออหลงกันเยอะเหรอ
นะ
หลงกันเยอะเหรอ
พี่เขาหลงไปหาไผ่พงศธรวันเนี้ย
อ่ะ
เอาจริงวันเนี้ยหลงไปหาไผ่พงศธร
อ่า
ไผ่พงศธรกำลังร้องเพลงอยู่สาวน้อยวิ่งเข้าไป FC กรี๊ดกราดเลยแต่เราไม่ได้ไลฟ์สดไงเพราะว่าเราเข้าไป
เออ
เพราะไอ้เจ้าภาพเขาจ้างไผ่มารถแห่ไง
อ๋อหมายถึงว่า
เราก็ไม่รู้เราหลงไป
อ่า
เจ้าภาพก็เลยพาไปงาน
อ่าอย่างนี้นี่เอง
วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปงานครับล้างรถ
พรุ่งนี้รถขับได้ปกติ
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคโอเคแซมจะเอาแค่ชุด
เพราะว่าไม่กล้าไปเพราะว่ารถมันเยอะครับเข้าไม่ได้
อ่าโอเคโอเค
ค่อยไปตีสี่ครับ
โอเคขอบคุณพี่ดนมาก
เลยครับ
นี่ฮะคุณแซมนะครับ
ครับเจอกันใหม่ครับ
คุณแซม คุณ
ที่ถามว่าจะมาช่วยล้างรถไหมครับ
โอ้โห
ไฟแดงที่สองเลี้ยวขวานะแล้วกดที
ออกนู้นใช่ป่ะ
ได้วิ่งย้อนสอนไปนี่ก็ออกยูเทิร์นตรงไปเลยไฟแดงที่สองเลี้ยวขวา
อ่า โอเค
มันจะเขียนว่าไปเพชรบูรณ์ วิ่งไปประมาณ10 โลเด้อ
ครับเลี้ยวขวาแล้วประมาณกี่กิโล
10 โล
ฮะ
10 โล
โอเค ไฟแดงที่สอง
แล้วก็ GPS ดูเลย
ได้
เลี้ยวขวาแล้วกดทีเลยจะได้พาไปถูก
ขอบคุณมากครับอันนี้บ้านเสียนนท์ใช่ป่ะ นี่บ้านเสียนนท์ ก็ต้องทำเวลาหน่อยครับไปคุณแซม นะฮะ พาแซมมาเอาของนะฮะ มาเอาชุด โอ้ เหนื่อยแล้วดู อัดเสร็จนะครับประมาณทุ่มหนึ่ง นะฮะแล้วก็ขับรถตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่ง นะ 2 ทุ่มครึ่งละ อ่ะไปไปไป ไฟแดงที่สองเลี้ยวขวา ยาวกันต่อยาวยาวกันต่อ
ไปครับ
เขาบอกให้ตรงไปเลย ให้ย้อนศรเลย
ใครบอก
ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอก
จะดีเหรอ
เขาจะอะไรไป เราว่าจะง่ายกว่ากัน เขาว่ารถไม่เยอะ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันนะครับ ตรงไปไม่ต้องย้อนศรละไม่ต้องย้อนศรเดี๋ยวไปกลับรถเอา
ทำไม
โอเคเดี๋ยวไปกลับรถข้างหน้าเอา เขาบอกพี่ดนบอกว่าคนเยอะมาก เดินประมาณกิโลนึงตาย
งานฟรีเนาะ
อ่ะดูด้วย โอเค อ่ะกลับรถได้ละไป โอเค ไม่ต้องย้อนศรหรอก ดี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  อ่ะ นะอันนี้ก็
ไฟแดงที่สองเหรอ
ไฟแดงที่สองเลี้ยวขวา แล้วก็จับ GPS ได้เลย
เอาอีก
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อือฮะ
นี่ เดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงงานแล้วเนาะ
ครับ
เป็นยังไงเหนื่อยไหมครับคุณแซม เหนื่อยไหมครับ
ก็ธรรมดา
ธรรมดามากเลยใช่ไหม
ก็เพลียๆง่วงง่วงนิดนึง
โอ้โหคุณทำคุณเสียวผมคุณทำผมเสียวมากเลย ทำเสียวสุด
มัน เสียวนะเมื่อกี้
โอ้เสียวสิ
มันตัดหน้ามั้ง
เออเราก็รีบไปงานกัน
ตู้ ว้า
เลี้ยวไปงาน
ล้อหลังมันจะมาชนล้อหน้าเราแล้วนะ
อืมเราก็ขับแบบปลอดภัยกัน
พี่ออสก็เรียกดีนะผมถ้าดีดีนะพี่เรียกนะ
อืม
ผมยังไม่เห็นนั่นน่ะ มันแต่ขาวๆมา
อืม
ดีนะขาตีนไป
อืม ขอบคุณ
เตะเบรก
อืม นั่นแหละขับรถอย่างมีสตินะฮะ
ครับ
ก็ อยากให้ทันงานเนาะอยากไปถึงงานเร็วๆนะ มันจะได้แบบมีเวลาเตรียมตัวแต่งหน้า แต่งตัวนะ นี่แหละฮะ ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง จะดังไม่ดังก็นี่แหละฮะ ก็ฝาก FC ทุกๆคนนะครับ มาเป็นกำลังใจให้น้องด้วย
ไปครับ
พรุ่งนี้ก็ถ่าย MV
ถ่าย MV ครับ
ก็
cover
cover ก็ไปถ่ายที่บ้านแพง
ครับ
นะถ่ายที่บ้านแพงเลย
ไปถ่ายทางบ้านแพงแต่ว่ามันทางผ่านไปกาฬสินธุ์พอดี
ใช่ใช่ผมจะได้ไปเข้าสำนักงานไป หาน้ำอาบน้ำอาบท่ากินข้าวเนาะมี แม่ครัวใจดีทำกับข้าวไว้รอ
แล้วปากมันก็ปากต้องตรงกับเสียงนะพี่
ใช่ เดี๋ยวเขาเอาเสียงมาให้
ใช่ เนาะ
เดี๋ยวเขาส่งเสียงมาให้ แหมไม่มีเสียงนี่จะอัดยังไงเลยเนี่ย แย่เลยสิครับ ปัญหาคือตอนนี้เรายังไม่เจอไฟแดงสักไฟแดงเลย ลองจับดูก่อนดิ
ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่ง
ฮะ
งานยังไม่เริ่มหรอกงานเริ่ม 3 ทุ่ม
เอองั้นเริ่ม3 ทุ่มใช่ใช่ นี่ครับ สู้ๆกันต่อไป โอ้ย ดีนะมันเป็นทางสี่เลน ถ้าสวนเลนจะแย่เลยช้าเลย ยังไม่เจอไฟแดงใช่ไหมเนี่ย
ยังเลย ใช่
ใช่สิ
ยัง
ต้องใช่สิ ไฟแดงแรกโอเคเจอละ ไฟแดงแรก โอเคฝากทุกคนนะฮะก็วันพรุ่งนี้นะครับก็จะถ่ายทำ MV วันที่8นะครับแล้วก็วันที่10ปล่อย cover เพลง อะไรนะ
ผัวนอกสมรสครับเวอร์ชันแซมเพชรบ้านแพงครับ
ผัวนอกสมรส นะครับฝากทุกคนด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับแต่ผมจะอัปเดตมาให้เรื่อยๆนะครับ ไฟแดง1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาไว้ ไม่ลงนะ ไม่ลงนะ ไม่ลงนะแซม
ไฟแดงไหนแล้วเมื่อ
ไฟแดงหนึ่งละ
กี้ผ่านไฟแดงด้วยเหรอ
ไม่อันนี้หนึ่งใช่ไหม อันนี้หนึ่ง โอเค
จับ GPS ไปเลยใช่ไหม
โอเคโอเคโอเคจบสวัสดีครับ